คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็โอเค วันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอน PG นะครับใครรับชมคลิปนี้อยู่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่ามา วันนี้มาอยู่ในเกมมิตรรักนักซิ่งนะทุกคนนะเออรู้เรื่องมา วันนี้เราจะมาซิ่งกันนะครับไปเบสสิบแล้วกันนะครับ ซื้อไปเลยห้าร้อย ใครรับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อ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 ไปนะครับนะ อ่ะโอเคมาดูกันเลยนะครับสลับแปดหมุนนะครับผมเออ ใครยังไม่ได้กดติดตามเลยครับฝากกดติดตามด้วยเนาะก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับมา ขอแบบสวยๆนะเออซื้อไปห้าร้อยนะครับ เออมาสิอะไรต่อไหมโอ้โห กว่าจะได้ล้อนะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ อ่ามาซื้อไปเท่าไหร่นะซื้อไปห้าร้อยนะครับผม หมุนสุดท้ายนะครับเราจะรอดหรือเปล่าทุกคนโอ้โห ไม่รอดเฉยเลยนะครับอ่าโอเคไม่เป็นไรซื้อไปห้าร้อยนะครับไม้แรกก็โดนซะแล้ว อ่ะมาเตะหน้าตักไปเลยนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมเนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ อ่ะมา โอ้โหอะไรครับเนี่ย เออ สวยครับ <coughs> ไม่พูดเยอะนะครับนะ เจ็บคอเนาะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะ มิตรรักนักซิ่งนะครับ ทุกคนเราจะรอดหรือเปล่านะครับ ซื้อไปเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย โอเค เราซื้อไปเท่าไหร่นะ หนึ่งพันห้าร้อย อ่ะ โอเคนะครับ ขออนุญาตกดหยุดไปเลยดีกว่านะครับผมมา หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ โอ้ยวายมาสองตัวไม่ได้ได้ไงวะทุกคน โอ้โห แม่ง ซื้อพันห้าได้พันห้านะครับ มา ขอวัดอีกรอบนึง โอ้ย ใครรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ ของค่าย พี จี คอมเมนต์มาได้เลยเนาะ มาคูณสามมาแล้วทุกคน เออ อ่ะ คูณสี่มาแล้วครับผม มา มันหมุนน้อยมากนะ แปดหมุนเองทุกคนนะ โอ้โห แม่ง กูจะรอดไหมเนี่ย ล้อ ขอล้อ ล้อ โอ้โห อะไรวะ โอ้โห เรียบร้อย โอ้ อะไรครับเนี่ย โอเค หัวจะปวดนะครับ เอ้า คูณมาเฉย เฮ้ย ไหลครับ ไหล ไหลไป เอาดิ แตกนอกเฉยนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย สองพันสามร้อยหกสิบสอง น้ำตาจะไหล โอเค ไม่ไปต่อแล้ว เดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวต่อยอดเกมอื่นดีกว่านะครับทุกคนนะ เออ แล้วซิ่งนะครับ ไม่ไหวจริงๆวันนี้เนาะ โอ้ย รอดแบบวุดวิดนะครับทุกคน เออ ดีนะไม่ขาดทุนนะครับ ก็โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ คลิปวิดีโอหน้าเด้อทุกคน บ๊ายบายครับผม